เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันเช่นเคย ในคลิปนี้ครับเราก็อยู่กันกับ 12 อันดับเกมมือถือครับแนว Action RPG นะครับคัดมาให้แต่เกมเจ๋งๆ ภาพสวยๆ น่าเล่นกันทั้งนั้นเลย ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นครับ ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ 1 Blade of God 2 เกมมือถือแอคชั่นภาพสวยครับที่โคตรจะงานดีนะ ผลงานจากทางค่ายของ PG Soul Game ครับ โดยตัวเกมนี้จะเน้นที่ความแอคชั่นเดินหน้าฟันแหลกนะธีมภาพของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Dark Fantasy อย่างที่เห็นกันนะว่าภาพเนี่ยโคตรสุดจัดจริงๆครับ ทั้ง detail ของตัวละคร monster ในด้านของการเล่นนั้นอารมณ์ประมาณเกม Dark Souls บน PC เลย ฉะนั้นใครอยากได้เกมมือถือที่มีกลิ่นอายของเกมตระกูล Souls แล้วก็แนะนำลองเกมนี้กันได้ครับ ในเรื่องของการ control ตัวละครนั้นก็ทำได้ง่ายขึ้นครับ แต่ก็ยังต้องอาศัยทักษะความพริ้วไหวอยู่พอตัว เพราะว่ามอนของตัวเกมนี้ก็โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะร่วงลงไปกองกับพื้นก็เป็นได้ครับ ใครที่ชอบความยากมอนโหดๆเกมนี้มีให้แน่นอน ซึ่งเราเนี่ยจะได้เผชิญหน้าทั้งปีศาจและก็เทพเจ้ากันจริงๆเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือตัวใหม่ครับที่ภาพสวยระบบดีและก็น่าโดนกันมากๆล่ะครับ อันดับที่ 2 Dark Throne เกมมือถือ Action RPG ครับ มุมมองกึ่งด้านบนแบบนี้เลย ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดให้บริการทั้ง 2 ฝั่งเลยทั้ง iOS แล้วก็ Android Store ไทยครับสำหรับเกมตัวนี้เนี่ยเป็นเกมแบบ Action RPG เต็มรูปแบบนะ ที่ไม่เน้นเนื้อเรื่องครับ เปิดมาจะมี 3 คลาสอาชีพให้เลือกเล่นกัน ได้แก่พวก Paladin Assassin แล้วก็ Demon Hunter ครับซึ่งตัวเกมหลักๆ กราฟิกหลักๆเนี่ยจะเอาลงประมาณคล้ายๆพวกเกม Diablo อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่ากราฟิกอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการประมาณนั้นนะ มีเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ตามหาของฟาร์มบอสอะไรพวกนี้นะ ถือว่าเป็นเกมที่สเปคไม่หนักเครื่องครับ จากที่ลองมาเนี่ยตัวภาพก็จะอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ ไม่ได้สวยมาก แล้วก็ถือว่าเอาได้อยู่เหมือนกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแอคชั่นแบบสเปคต่ำๆเมมน้อยๆเนี่ยไม่เปลืองพื้นที่ครับ ตัวเกมนี้ผมว่าน่าจะลองพิจารณากันดูแล้วกันครับ อันดับที่ 3 Punishing Gray Raven เกม 3D Action RPG สไตล์อนิเมะเต็มรูปแบบครับ ซึ่งเกมนี้โทนเกมนั้นก็ถูกใจผมมากๆนะครับ คือตัวเกมเขาเนี่ยจะเป็นแบบมาโหดๆโทน dark fantasy กันเลยนะ แถมกราฟิกเนี่ยถ้ามองเผินๆครับ คิดว่ากำลังเล่นเกมคอมกันอยู่นะครับเนี่ย ซึ่งตัวเกมเขาใช้กราฟิกคุณภาพสูงครับ เรียกได้ว่างานดีมากๆครับส่วนระบบการต่อสู้นั้นจะค่อนข้างรวดเร็วครับ มี skill และ combo ต่างๆ ซึ่งเราจะต้องศึกษาท่วงท่า บวกกับอาวุธให้คล่องแคล่วครับ ถ้าหากว่าคล่องแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามันสะใจมากๆครับ จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือตัวเกมเนี่ยจะนำระบบของเกม puzzle เข้ามาใช้ด้วยครับทำให้ตัวเกมนั้นมีความท้าทายในการเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของตกแต่งนั้นก็งานดีไม่แพ้กันนะ และยังสามารถ craft ของตกแต่งกันได้ด้วยสำหรับใครที่เป็นคอเกมแอคชั่นตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆล่ะครับ อันดับที่ 4 Spider Fighter 3 แค่เห็นภาพเนี่ยก็แทบอยากจะโหลดกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ใครที่กำลังมองหาเกมแบบแนวซูเปอร์ฮีโร่นะปีนตึกไต่กำแพงแบบ Spider-Man ลองดูเกมนี้กันก่อนได้ครับ กับเกม Spider Fighter 3 ครับ เกมมือถือแนวแอคชั่นสุดเกรียนนะจากทางค่ายของ Star Play DMCC ครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับ เน้นไปที่ความระบายอารมณ์เป็นหลักครับ บู๊แหลกจริงๆ skill นั้นกดง่ายๆครับ ควบคุมก็ไม่ยากเลย จะชกจะเตะจะต่อยยิงใยแมงมุมครับ ปีนป่ายตึกนั้นก็ทำกันได้หมด เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะดีนะ และอีกอย่างนึงครับคือกราฟิกนั้นสวยด้วย แล้วก็ไม่หนักเครื่องครับ เป็นเกมแอคชั่นเล่นสนุกกราฟิกดี สีสันสดใสครับ ที่ต้องมีติดเครื่องเล่นแก้เบื่อแก้เหงาได้ดีมากๆเกมนะครับ อันดับที่ 5 Road Red Redemption Mobile เกมขับรถมอเตอร์ไซค์สุดเกรียนครับ ที่เคยเป็นเกมบนเครื่อง PS มาก่อนนะ และตอนนี้ก็ทำมาเป็นเวอร์ชันมือถือกับเขาบ้าง การเล่นนั้นไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่เราขี่มอเตอร์ไซค์ครับ แต่ว่าจุดเด่นของตัวเกมนี้คือเราต้องต่อสู้กับนักแข่งคนอื่นด้วย อาวุธเนี่ยมีทั้งมีดทั้งกระบองนะ แล้วแต่ถนัดที่เราอยากจะให้เป็นเลย ส่วน skill ป้องกันหรือเป็นการถีบรถคู่แข่งเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าเน้นความกินเกรียนเกมนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ ส่วนตัวละครเนี่ยก็จะมีการเก็บเลเวลอัปเกรด status เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะ ตัวเกมเปิดให้เล่นฟรีทั้ง 2 ระบบเลยทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ แต่บอกก่อนนะว่าฟรีเนี่ยแค่บางส่วนครับ เพราะว่าจะเล่นแบบ Full Option จริงๆ ต้องซื้อกันอีกทีครับประมาณ 300 บาท ยังไงลองฟรีๆกันดูก่อนได้ ถ้าถูกใจก็ค่อยซื้อกันทีหลังครับ อันดับที่ 6 Night Agent I am the Savior เกมมือถือ Action RPG ที่อิงเนื้อเรื่องตามการ์ตูนของมังงะจีนกันเลยครับ โดยตัวเกมนี้มาพร้อมกับฉากต่อสู้ที่เรียกได้ว่ามันถึงใจกันอย่างแน่นอน เอฟเฟกต์การกด combo ต่างๆของเขานั้นสวยโหดครับ โดนใจสาวกเกมเมอร์อนิเมะแอคชั่นมันๆกันอย่างแน่นอนละครับ การบังคับควบคุมตัวเกมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างมีอิสระครับ ส่วนตัวละครก็มีให้เลือกเยอะแยะนะ และแต่ละตัวนั้นน่าเล่นทั้งนั้นครับ มีเอกลักษณ์อาวุธ และ skill แตกต่างกันออกไป เวลาตัวละครสาด skill ทีนึงนะครับคืออลังการงานสร้างตามคลิปที่เห็นกันนี้เลยนะสามารถต่อ combo กันได้แบบมันสุดๆครับใครที่ชอบตัวละครสาวๆนะปนความเซ็กซี่น่ารักนิดนึงแบบนี้ครับบอกได้เลยว่าตัวเกมนี้เป็นจุดขายของเขาเลยก็ว่าได้ครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบสไตล์นี้นะตามไปลุยกันดูได้เลยครับ อันดับที่ 7 Drawback เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกม Action RPG แบบออฟไลน์สุดมันครับที่ครองใจใครหลายๆคนมาอย่างยาวนานครับสำหรับซีรีส์ Drawback นะซึ่งตัวเกมนี้บอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ skill ของเขานั้นสวยงามอลังการมากๆครับเอาใจคนที่ชอบความแอคชั่นกันอย่างแน่นอนตัวเกมเน้นไปที่ให้ผู้เล่นนั้นสร้าง combo ด้วยตนเองครับอีกทั้งยังต้องคอยป้องกันและกลิ้งหลบการโจมตีของพวกบอสอะไรพวกนี้ด้วยนะสาย hardcore เนี่ยน่าจะถูกใจเกมนี้กันแบบสุดๆแล้วครับในเกมมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นกว่า100ด่าน100ฉากกันเลยนะผสมกับกราฟิกและเอฟเฟกต์ที่เรียกได้ว่าเจ๋งสุดๆสำหรับตัวเกมนี้ครับรวมไปถึงครับตัวเกมนี้เล่นได้แบบไม่ต้องต่อเน็ตไม่ง้อเน็ตกันเลยครับเล่นออฟไลน์กันได้แบบชิลๆเพลินๆบอกได้เลยว่ามีติดเครื่องเอาไว้เกมนี้ไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนล่ะครับ อันดับที่ 8 Kritika The White Knight เกมแอคชั่น 3D ครับที่ระบบ combo skill ตะลุยด่านนั้นเรียกได้ว่ามันกันแบบสุดๆครับโดยจุดเด่นของตัวเกมเขาเนี่ยคือเราต้องต่อยอด combo กันให้ทันนั่นเองครับรับรองว่าถ้าทันแล้วเนี่ย combo ฟันกันแบบกระจุยกระจายสะใจครับภายในเกมมีกว่า100ด่าน100ฉากเช่นเดียวกันครับให้เราได้เข้าไปตะลุยกันนะซึ่งก็มีระดับความยากง่ายแตกต่างกันออกไปครับยากกันแบบนรกแตกก็มีให้เห็นกันนับสำหรับตัวเกมนี้อีกทั้งยังมีระบบของกิลด์ครับที่เราสามารถตะลุยไปพร้อมๆกับเพื่อนของเราได้อีกด้วยส่วนระบบอื่นก็น่าสนใจครับอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงเพื่อนคู่หูหอคอยลานประลอง PVP ครับไปจนถึง World Boss ก็ขนกันมาครบแถมตัวเกมยังมีภาษาไทยกันด้วยครับเอาเป็นว่าใครที่ถูกใจสไตล์นี้นะตามไปจัดตามไป test กันดูได้เลยนะครับ อันดับที่ 9 NARUTO X Boruto สุดยอดเกมอนิเมะอีกหนึ่งเกมจากค่าย Bandai Namco ครับใครที่เป็นแฟนของนารูโตะนะหรือใครที่ชอบความเป็นเกมแอคชั่นมันๆไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวงครับเพราะตัวเกมเขานั้นภาพสวยมากๆนะกราฟิกมาแบบ 3D อนิเมะเต็มรูปแบบเลยการเคลื่อนไหวต่างๆของตัวละครนั้นทำได้ลื่นไหลครับแถมพวก skill ของตัวละครนั้นต่างก็มีให้เลือกปรับใช้งานกันหลากหลายเลยครับเวลาที่เราเล่นเนี่ยแล้วสาด skill นะครับบอกว่าโคตรสะใจไปเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ซึ่งตัวเกมเขาก็เปิดให้เราเล่นกันแบบฟรีๆบน store ไทยนะฉะนั้นไม่ต้องมุดกันให้เมื่อยครับซึ่งการันตีได้เลยว่าถ้าใครเป็นเกมเมอร์สาย hardcore เนี่ยตัวเกมนี้ไม่ผิดหวังครับ อันดับที่ 10 Final Fighter ถ้าหากคุณกำลังมองหาเกมต่อสู้ที่มีคุณภาพระดับคอนโซลแล้วก็ตัวเกมนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับสำหรับ Final Fighter ซึ่งตัวเกมเขาจะเป็นแบบ Action Fighting นะ ต่อสู้แบบเดือดๆ เกมนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เปิดเข้ามาในกระซัดกันแหลกลานแล้ว เรานั้นจะได้เลือกหนึ่งตัวละครครับเพื่อใช้งานในการเล่น ซึ่งตัวละครภายในเกมนี้บอกได้เลยครับว่าเยอะมากๆ และแต่ละตัวเนี่ยจะมีจุดเด่น รวมถึงชุด skill ที่ไม่เหมือนกัน ส่วนจุดเด่นอย่างหนึ่งของตัวเกมนั้นจะมีกลิ่นอายของความเป็น fighting สูงมากครับ ทั้งการกด combo แบบรัวๆ หรือจะเป็น special move สุดเจ๋งครับ รวมไปถึงโหมดการต่อสู้ก็มีให้เลือกเล่นหลากหลายเลย ทั้ง 1v1 หรือจะเป็น 3v3 ครับ ก็มันไม่แพ้กัน ผสมผสานกับงานภาพกราฟิกและเสียงประกอบครับ บอกได้เลยว่าสะใจล้วนๆครับ คืองานดีเลยนะสำหรับตัวเกมนี้ ถ้าชอบความเป็นแอคชั่นบวกกับเกม fighting แล้วก็ตัวเกมนี้พลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงครับ อันดับที่ 11 Smash Legends เกมแอคชั่น PVP Real Time Graphic 3D ครับ ที่รองรับการเล่นแบบ Cross Play ระหว่าง PC แล้วก็มือถือกันได้เลยครับ โดยจะมีเวลาให้รอบละ 3 นาทีนะ ซึ่งก็มันกันได้แบบเดี่ยวแบบทีมก็ได้กันหมดเลยครับ ส่วนการเล่นนั้นก็เรียบง่ายครับ คือให้เราลงไปตีกันนั่นเองทำให้อีกฝ่ายหนึ่งออกนอกสนามไปให้ได้ครับ หรือฝั่งไหนคะแนนมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะง่ายๆนะแต่ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ทักษะและก็ความพลิกแพลงตามสถานการณ์อยู่พอสมควรเลยครับ โดยรวมแล้วตัวเกมนี้มีโหมดการเล่นให้เลือกเยอะแยะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมแบบจบไวๆ ไม่ยืดเยื้อแล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าน่าลองครับ อันดับที่ 12 Ninja Assassin Stealth Game นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าหายากจริงๆนะสำหรับเกมมือถือแนว Assassin ลอบสังหารครับ ซึ่งเกมนี้เป็นของจากค่ายชินั่นเอง บรรยากาศต่างๆนั้นเสียงดนตรีถือว่าจัดกันมาครบรสครับ กราฟิก 3D เต็มรูปแบบ ในเรื่องของการเล่นนั้นทำได้โคตรจะง่ายครับ ปุ่ม skill ต่างๆนั้นออกแบบมาคล้ายเกมแนวแอคชั่นเลย การเล่นเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเน้นอะไรมากครับ กด combo ก็ไม่ยากเกินไปเป็นเกมมือถือสเปคต่ำนะ เครื่องไม่แรงเล่นได้แน่นอนอย่างชิลนะครับสำหรับตัวเกมนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ทั้งหมด 12 อันดับเกมมือถือครับ แนว Action RPG หลายชื่อเกมอยู่ใต้คลิปนี้กันเลยนะ ส่วนใครที่อยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเติมครับ สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ